สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ เปียกฝนมาลอบมาแลบมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนห้องใต้บันไดให้เป็นที่นอนแมวค่ะ Papapha อยากนอนเองหรือเปล่าคะพูดมาตรงๆอุ๊ย นั่นอะไรนะนั่นอะไรคะ นั่นอะไรทุกคน แมวนะสิ จะอะไรซะอีกล่ะ <laughs> จากโกชอบเหรอลูกหนูอยากอยู่นี่เหรอหนูอยากนอนตรงนี้เหรออยากนอนตรงนี้เหรอคะ อยากนอนตรงนี้เหรอครับเราจะเอาเตียงน้องเกดลงมาค่ะแล้วโห เฮ้ยความสูงได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้วัดความสูงเลยอะความยาวได้ความสูงได้ไหมอะตายแล้ว เดี๋ยวไปวัดก่อนนะไม่งั้นเราคงต้องเอาที่นอนอย่างเดียวค่ะวาง แล้วก็จัดให้แมวนอนค่ะไปดูกันดีกว่าไปทำอะไรกันคะใครอยากได้ที่นอนใหม่คะ ชายเล็กเหรอเอ้าทำไมจะโกทำงั้นกับพี่อะ จะโกไม่ปานีใครเลยค่ะในบ้านพูดเลยจะโกดื้อมากเลยอ่ะจะโก หายป่วยแล้วดื้อนะเราน่ะ <laughs> พี่ชายก็ไม่สู้คนเนาะไม่สู้คนค่ะไม่สู้คนน้องนมอยากได้ที่นอนใหม่ไหมคะน้องนมอยากได้ที่นอนใหม่ไหมคะน้องนมอยากได้ไหมคะ ตาทำไมดำๆคะตรงนี้ อยากได้ที่นอนไหมคะ แม่จะทำที่นอนชั้นใต้บันไดให้แมวนอนกันค่ะ แมวนอนกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนสรุปว่าเราเอาเตียงลงไม่ได้ใช่ไหมน้องเกด
ใช่
เนื่องจากยาวไป
ใช่
ยาวแล้วก็แบบว่ากว้างเกินไปฮะเสียงโทรศัพท์ใครอืดๆ <laughs> เนาะก็เนี่ยเราก็เลยถือโอกาสดูดฝุ่นให้น้องเกดแล้วเอาที่นอนอีกอันนึงมาให้น้องเกดนอนแทนแล้วเอาฟูกลงไปค่ะทุกคน
ใช่
ไปกันเลยถ้างั้นงานง่ายแล้วค่ะนี่น้องเกดถอดออกมาหมดแล้วนะ
ใช่
<laughs> ประกอบอะไรนะหรือประกอบอะไรนะ
เหนื่อย รื้อใหม่สร้าง
สร้าง
ทำลายแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่
แล้วก็ประกอบใหม่โอเค
ใช่
ตามนั้นเนาะ
ตามนั้นตามนั้น
ค่ะ ลูกนี่ใครเนี่ย คนนี้อยากนอนตรงนี้เหรอ ชอบละสิ ชอบที่แคบใช่ไหมอ่ะเราน่ะ <laughs> ทุกคนดู จากโกชอบมากค่ะชอบมากอะไรมากนะคะรักนะคะจุ๊บจุ๊บยังทำไม่เสร็จเลยจากโกมานอนแล้วอะหลับไปเลย <laughs> ไปหาผ้าปูที่นอนสวยๆมาให้อยู่ค่ะ นะคะนะครับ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  <coughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มปูกันแล้วนะคะ เนื่องจากมันพอดิบพอดีมากๆเลยทุกคนไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่ได้ โอเคได้แล้ว โอเค จากโกก็ช่วยปูด้วยทุกคนดู <laughs> แล้วปอผ่าจะออกยังไงทุกคนวะ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ปูผ้าปูที่นอนก่อนนะ จากโกดูจะชอบมากเลยทุกคน ดูสิ ไอ้หมาไอ้หมาไอ้หมา ตอนนี้เราเรียกจากโกเป็นหมาแล้วนะคะไม่ใช่แมวอีกต่อไป จากโกหมดความเป็นแมวค่ะ เรายกเลิกความเป็นแมวในตัวจากโกออก
ผู้อยากเลย
อุ้ย ปูยากอะ ร้อยดีไหมคะ <laughs> เรียบร้อยทุกอย่างดีไหมคะอันนี้หมอนรูปตัว L เนาะ เราจะทำไว้ให้แมวนอนค่ะ นี่น่านอนไหมทุกคน ทาดา เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว มาเร็วเมีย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 วหนึ่งสองสาม นั่นนั่น นั่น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 เปียวเปียวค่ะค่ะเปียวเปียวเมียวเมียวค่ะค่ะ น้องชอบเล่นมากเลยค่ะทุกคน ที่สุดแล้วก็ทำสำเร็จแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปถ่ายความน่ารักของน้องๆกันต่อนะคะไปเลยค่ะ